สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่กำลังรับชมนะคะกับ Happy Life by Weeranoot นะคะ วันนี้หัวข้อในการพูดคุยนะคะกับทุกๆท่านก็คือ ถ้าอยากมีความสุขในการทำงานนะคะ อย่าทำสิ่งนี้นะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังรับชมสดแล้วก็สวัสดีทุกๆท่านที่มาชมย้อนหลังในวันนี้นะคะ วันนี้ค่ะมีเรื่องราวของการทำงานที่อย่าทำแบบนี้เด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากมีความสุขในการทำงาน ให้คุณเลิกทำสิ่งนี้ก็คือให้คุณเลิกบ่น ที่มานะคะในการในการหัวข้อในการไลฟ์ในวันนี้นะคะ ก็คือตื่นเช้ามาในวันหนึ่งนะคะ วีก็เจอ คนในครอบครัวนะท่านหนึ่งนะขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะคะ คนที่อยู่ในครอบครัวนะคะ ก็เป็น ออพอดีเขาก็เขาก็ชอบบ่นเนาะทีนี้ตื่นมานะคะก็บ่นไปประมาณสัก สามเรื่องด้วยกันนะคะ ภายใน ไม่ถึงห้านาทีนี่บ่นแบบสไตร์เลยนะคะ ไปสามเรื่องนะคะ เริ่มตั้งแต่เอ่อเรื่องต่างๆนะคะ สามารถที่จะหยิบยกมาบ่นได้หมดนะคะ ทีนี้เราก็เฮ้ยทำไมทำไมถึงแบบการการบ่นเนาะเราก็คิดดูว่าเฮ้ยเวลาที่มีคนคนนึงบ่นนะคะ บางทีเนี่ยเออเขาเรียกว่าความความเชื่อเดิมๆเนี่ยเขาบอกว่าคนที่ชอบขี้บ่นเนี่ยเป็นคนที่ เป็นคนที่เขาเรียกว่าอายุยืนเวลาบ่นแล้วเราเนี่ยได้ระบาย แต่ว่าเราลองมาคิดกลับกันนะคะ ในมุมกลับกันว่าถ้ามีคนคนหนึ่งเนี่ยชอบบ่นแบบประจำสม่ำเสมอเนาะไม่ว่าที่จะเจอเรื่องอะไรแล้วเราก็ชอบบ่นเนาะเช่นเช่นถ้าอยู่ในบ้านเจอบ้านไม่สะอาดก็บ่นนะคะว่าบ้านไม่สะอาดเนาะเจอว่าไม่มีคนช่วยทำงานก็บ่นนะคะเจอเรื่องของแบบเด็กๆที่เล่นซนในบ้านก็บ่นนะคะเจอเรื่องทุกอย่างที่แบบเราเห็นเนี่ยเราก็บ่นไปหมดเลยเวลาที่เราบ่นแบบนี้เนาะมันเป็นเขาเรียกว่ากลไกของแบบ จิตใต้สำนึกด้วยนะเวลาที่เราบ่นแบบนี้นะคะ เราเนี่ยสนใจสิ่งไหนเราก็มักที่จะนะคะมองหาสิ่งนั้นเนี่ยอยู่เสมอยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรานะคะถ้าเราชอบ เอายกอย่างง่ายๆมีอยู่มีอยู่วันหนึ่งนะคะมีอยู่วันหนึ่งซึ่ง เอ่อโทรศัพท์โทรศัพท์ของวีเนี่ยเสียใช่ไหมคะเราก็พยายามที่จะมองหาร้านซ่อมโทรศัพท์เนาะเปรียบเทียบกับการชอบบ่นนะเรามองหาการร้านที่ซ่อมโทรศัพท์ปรากฏว่าร้านในอำเภอเราเนี่ยมีร้านที่ซ่อมโทรศัพท์เนี่ยคืออยู่เยอะมากหลายร้านมากทั้งๆที่เมื่อก่อนเรานะคะไม่เคยที่จะมองมองเห็นร้านซ่อมโทรศัพท์เหล่านี้เลยเป็นเพราะว่า จุดโฟกัสของเราเนี่ยมันไปอยู่ที่การมองหาร้านซ่อมโทรศัพท์เพราะว่าโทรศัพท์ของเราเนี่ยมันตกลงไปในน้ำแล้วมันก็พังแล้วมันก็โทรไม่ได้นะคะทำให้เราต้องรีบจัดการเพราะว่ามันมีแอปพลิเคชันมันมีข้อมูลอะไรในนั้นเนี่ยเยอะมากพอเรามองหาเราก็ปรากฏว่าเฮ้ยในอำเภอของเราเนี่ยมีร้านโทรศัพท์ซ่อมโทรศัพท์อยู่เยอะมากหลายร้านแล้วเราก็ถึงค่อยตัดสินใจเลือกแล้วก็เอาโทรศัพท์เนี่ยไปซ่อมทีนี้พอเราสนใจนะคะจุดไหนเราสนใจเรื่องอะไรเราก็จะมองหาสิ่งนั้นเปรียบเทียบกันเหมือนกับคนที่ชอบบ่นเนาะก็แสดงว่าเราเป็นคนที่ชอบมองมองหานะคะเรื่องของ ความผิดพลาดความไม่สมบูรณ์ หรือว่าความที่แบบไม่ได้ดั่งใจเนาะเวลาที่เรามองหาเนี่ยสังเกตว่าถ้าเราเนี่ยชอบเป็นคนหนึ่งที่ชอบบ่นนะเราก็จะเจอเรื่องที่บ่นเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเรื่องที่สามที่สี่ที่ห้าเขาเรียกว่า เอ่อมีนะคะไปเรื่อยๆเพิ่มเติมไปเรื่อยๆทีนี้ถ้าในการทำงานเหมือนกันสมมุติว่าเราอยู่ในที่ทำงานเนาะเราอยู่กับคนจำนวนมากหลายๆคนเนาะแล้วเราเจอเรื่องที่ไม่พอใจมันก็มีสองทางที่เราจะทำก็คือหนึ่งเลือกที่จะบ่นนะคะหรือว่าพูดคุยกับคนอื่นในเรื่องที่เราไม่พอใจเนาะอาจจะพูดกับคนอื่นก็คือเอ่อเขาเรียกว่าบ่นให้คนอื่นฟังเรื่องของสิ่งที่เราไม่พอใจยกตัวอย่างเช่นเอ่อสถานที่คับแคบเนาะค่าตอบแทนมันไม่ work มันไม่มันไม่ดีหรือว่า เอ่อเจ้านายไม่ได้เรื่องหัวหน้าไม่ได้เรื่องนะคะเราก็เลือกที่จะบ่น การบ่นเนาะก็มันก็อย่างที่บอกแหละค่ะข้อดีของมันก็คือเราได้ระบายอารมณ์แต่ปัญหาก็คือเวลาที่เราบ่น ก่อนที่เราจะบ่นใช่ไหมคะเราต้องเริ่มต้นจากการคิดก่อนคิดแล้วเราก็พูดแล้วเราก็ทำออกไปเวลาที่เราคิดพูดหรือว่าทำอะไรออกไปนะคะเป็นประจำสม่ำเสมอนะมันจะเกิดการค้นหาเหมือนกับที่เวลาที่โทรศัพท์เราตกน้ำแล้วเรามองหาร้านซ่อมโทรศัพท์ถูกไหมคะมันก็จะเกิดการ ค้นหาเรื่องที่มันไม่ perfect เรื่องที่มันไม่สมบูรณ์เราก็จะค้นหาต่อไปคนเรานะเหมือนกับเวลาที่จริงๆแล้วเนี่ยในการทำงานรอบตัวเนี่ยมันมีกระดาษสีขาวเนี่ยแผ่นใหญ่นะคะแต่ว่า เรื่องของข้อผิดพลาดเนี่ยมันเป็นเหมือนกับจุดเล็กๆนะคะเวลาเรามองหาสังเกตว่ามันก็จะเริ่มเจอจุดเล็กๆจุดที่หนึ่งจุดที่สองจุดที่สามจุดที่สี่เป็นข้อผิดพลาดให้เราได้บ่น ให้เราได้เมาส์กันอยู่ตลอดเวลาพอเรามองหาเรื่อยๆก็จะกลายเป็นว่าจุดสีดำนะคะที่เรามีเนี่ยมันเยอะมากกว่าจุดสีขาวแต่ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยจุดสีขาวหรือว่าข้อดีในที่ทำงานในชีวิตการทำงานเนี่ยมันมีเยอะมากแต่เราก็ไปมองหาจุดดำเสียจนเคยชินทำให้ เราพอเรามองหาจุดสีดำเนี่ยจนเคยชินแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยมีจุดสีขาวเรามองหาไม่เจอ น่าเสียดายมากเลยเรื่องนี้แบบเขาเรียกว่าถ้าใครเนี่ย ชอบบ่นนะคะจนเคยชินทำบ่อยๆจนเคยชินแล้วเนี่ยอยากให้ลองทำแบบนี้ดูนะคะถ้าเราอยากเริ่มมีความสุขในการทำงานเราลองมองหาข้อดีของสิ่งต่างๆรอบตัวนะคะลองมองหาดูว่าในการทำงานของเราเนี่ยมีข้อดีอะไรเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านเคยสอนเอาไว้ว่าถ้าเราอยากทำงานใดให้ประสบความสำเร็จนะคะสิ่งแรกที่เราจะต้องมีก็คือเราจะต้องเริ่มต้นด้วยการมีความรักในงานนั้นก็คือการมีฉันทะนะคะความพึงพอใจความรักในงานทำให้เราเกิดมีความสุขนะคะเริ่มต้นในการทำงานเลยแต่ว่าถ้าเราเริ่มต้นด้วยความที่ไม่มีความสุขไม่แฮปปี้ไม่พึงพอใจเราก็จะมองหาจุดที่ไม่พึงพอใจหลายๆจุดเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วเราก็เลือกที่จะบ่นพอทำไปเรื่อยๆก็กลายเป็นนิสัยจนสุดท้ายเวลาที่เรามองไปทางไหนก็จะเจอแต่เรื่องที่ไม่พอใจไปซะหมดรอบตัวมีแต่สิ่งที่ไม่ดีไม่โอเคเพราะฉะนั้นชีวิตก็จะกลายเป็นคนที่หาความสุขไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากปรับเปลี่ยนนะคะลองเปลี่ยนมุมมองดูว่า ตื่นเช้าขึ้นมานะคะหรือหลังเลิกงานก็ได้หรือตอนเที่ยงหลังที่จากที่เราเอ่อทานข้าวแล้วเราลองมานั่งนึกดูซิว่าข้อดีของชีวิตเราข้อดีของการทำงานเนี่ยมีอะไรบ้างถ้าเราเจอให้เราลองจดบันทึกเก็บสะสมข้อดีเอาไว้นะคะว่าสิ่งที่ดีในชีวิตของเราในการทำงานของเราเนี่ยมีอะไรอ้ออย่างน้อยเนี่ยมีงานทำนะในยุคนี้ไม่ตกงานในยุคโควิดอ้ออย่างน้อยฉันเนี่ยก็ยังมีสุขภาพแข็งแรงที่เราได้ทำงานอ้ออย่างน้อยเนี่ยฉันยังได้ดูแลคนไข้ถ้าเราทำงานอยู่ในโรงพยาบาลใช่ไหมคะเรายังได้ดูแลคนไข้ยังได้ดูแลสุขภาพผู้อื่นอ้อเรายังเป็นที่พึ่งของผู้อื่นได้โอ้อย่างน้อยการทำงานงานนี้ทำให้ฉันยังสามารถที่จะเลี้ยงชีพดูแลครอบครัวได้นะคะลองเปลี่ยนมุมมองดูจากการบ่นมาเป็นการเขียนสิ่งที่มีการเอ่อลองลิสต์ดูสิ่งที่มีทำให้ชีวิตเราเนี่ยมันดีขึ้นก็จะช่วยเขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการบ่นของเราได้เพราะว่าอย่าลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเราค่ะเวลามันเกิดขึ้นเนาะมันเกิดขึ้นเริ่มต้นจากความคิดนะคะความคิดกลายเป็นคำพูดพูดบ่อยๆจะกลายเป็นการกระทำพอกระทำบ่อยๆบ่อยๆมันก็จะกลายเป็นนิสัยแล้วชีวิตของเราก็จะเป็นเหมือนกับนิสัยที่เราเป็นถ้าเราชอบขี้บ่นเราก็จะกลายเป็นคนชอบจับผิดคนอื่นโดยที่เราไม่รู้ตัวแต่ว่าถ้าเราอยากปรับเปลี่ยนนิสัยนี้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนี้นะคะเราก็ลองมองหาสิ่งดีๆในการทำงานดูว่ามันมีอะไรบ้างแรกๆมันอาจจะรู้สึกฝืนนะคะในการมองหาข้อดีเนี่ยก็ลองฝึกทำไปบ่อยๆทำจนเป็นนิสัยนะคะถ้าเกิดว่าเจอข้อดีของคนรอบตัวก็อย่าลืมชื่นชมแล้วก็บอกให้เขารับรู้แต่ว่าถ้าเกิดเจอข้อเสียนะคะมันเป็นข้อเสียจริงๆแล้ว เรายังทำใจที่จะบอกเขาไม่ได้ ก็ให้เราหยุดความคิดไว้ตรงนั้น วันหนึ่งพอเราสามารถที่จะหาวิธีที่จะบอกกล่าวเขาได้หรือเขาพร้อมที่จะรับเราก็ถึงค่อยบอกเขานะคะ ในสิ่งที่เราอยากให้เขาได้ดีขึ้นแบบนั้นก็ดีกว่าการที่จะไปบ่นหรือว่าพูดถึงสิ่งต่างๆรอบตัวในด้านที่ไม่ดีนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใครฝึกเรื่องนี้นะ ฝึกให้เป็นประจำสม่ำเสมอเคยชินเป็นนิสัยเชื่อไหมคะว่าชีวิตของเราเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปโดยไม่รู้ตัว แล้วก็มันก็จะเกิดการมองหาสิ่งดีๆ แล้วมันก็จะมองเห็นโอกาสรอบตัวไปหมดเลย โดยเฉพาะเรื่องของการทำงาน สิ่งที่ได้อันดับแรกถ้าเราฝึกนะคะ ชีวิตเราจะมีความสุขมากขึ้น การคิดบวกทำให้เรามีความสุขมากขึ้น ก็ ก็ลองนำไปใช้ดูนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ในไลฟ์นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ก็หวังว่าเทคนิคนะคะ การทำให้ชีวิตเรามีความสุขโดยการที่เราไม่เป็นคนขี้บ่นจะทำให้ทุกๆท่านที่ติดตามช่อง Happy Life by Weeranoot เนี่ยได้นำไปใช้ แล้วก็มีความสุขในชีวิตมากขึ้น แล้วก็ถ้าท่านอยากให้วีนะคะไลฟ์ในหัวข้อไหนหรือว่าพูดนะคะ คอนเทนต์เกี่ยวกับการทำงานสำหรับหัวหน้างานมือใหม่แบบไหนนะคะ อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์นะคะ ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ทักทายแนะนำติชมได้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ เจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้าในไลฟ์หน้านะคะ กับ Happy Life by Weeranoot วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ